เห็นยิ้มยิ้มแบบนี้อยากรู้ไหม เบื้องหลังของรอยยิ้มของพวกเขาคืออะไร เบื้องหลังคือความเข้าใจ ของมาส่ง สมาร์ทแจ้งเตือนทันที เพราะสมาร์ทรู้ว่าในนั้นคือสิ่งสำคัญ เพื่อคนสำคัญ เกือบเซอร์ไพรส์ไม่ทันแล้วนะเนี่ย เบื้องหลังคือความอุ่นใจ ใครเข้าใครออก Smart Application แจ้งเตือนทันที อ่า เพื่อนคุณแม่มาเยี่ยมหลานนี่เอง สบายใจแล้วนะคุณพ่อ เบื้องหลังคือความห่วงใย เปิดโหมดห้ามรบกวนเพื่อให้เจ้าตัวน้อยหลับสนิท เบื้องหลังคือความเป็นมืออาชีพ Smart คัดสรร partner ผู้เชี่ยวชาญทุกบริการเรื่องบ้านอย่างครบวงจร และเนี่ย พี่รงลูกบ้าน Smart มือโปรเรื่องซ่อมที่ถูกคัดเลือกเข้าทีมด้วย เบื้องหลังคือสังคมมิตรภาพ มือใหม่ก็แบบนี้แหละครับ ถามเพื่อนบ้านได้เลย สูตรครบแล้วมาเริ่มทำกันดีกว่า ไม่ใช่แค่ทีมงานสมาร์ทที่เต็มใจช่วย แต่เพื่อนบ้านก็เต็มใจเช่นกัน สมาร์ทคือผู้นำอันดับหนึ่งด้านการจัดการบริหารนิติบุคคล เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะตอบโจทย์ทุกการอยู่อาศัยให้มากที่สุด สมาร์ทเข้าใจว่าลูกบ้านต้องการอะไร เข้าใจว่าครอบครัวคุณมีค่ามากแค่ไหน ที่ทุ่มเททั้งหมดนี้ เพราะสมาร์ทอยากเป็นเพียงเบื้องหลังของรอยยิ้ม ในทุกมิติของการอยู่อาศัย